สวัสดีค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอหลายกอ เนี่ยค่ะ แก่แล้วก็ไม่เป็นไร อุ้ยรถเยอะ จะมีอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยที่เป็นดอกแก่แล้วอ่ะ เป็นผู้นุ่มๆ ผู้นุ่มเหมือนนุ่มจริงๆนะคะ นี่ นุ่มมากเลยอ่ะ โห ดูเม็ด ส่วนอันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นใบเขาหรือเปล่านะคะ เนี่ย เนี่ย คือตอนที่มีดอกอ่ะจะไม่เห็นใบหรอกค่ะ แต่พอ พอ พอแก่แบบนี้แล้วอ่ะ โอ้ พุ่ม ผู้สวยมาก ผู้สวย ยังไม่เคยชิมเห็นน้องๆบอกว่ากินได้ค่ะ หมายถึงดอกนะคะ สวยจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้ เยอะเลยตรงจุดเนี้ย ตรงจุดเนี้ยเยอะเลย อยู่ริมถนน สวยมากค่ะ เนี่ยไม่รู้แน่ ไม่รู้จริงๆว่าเป็นใบเขาหรือเปล่า เหมือนฟูจิโนโตะหรือฟูจิโนโตะ <laughs> ที่ว่าพอดอก พอดอกแก่ไปแล้วค่ะ จะมีใบขึ้นมาใบเท่ากับใบบัว ถึงได้สงสัยว่าอันเนี้ยเป็นใบของต้นนี้หรือเปล่า ไม่รู้ชื่อนะคะ แต่ปุยนุ่มๆ รถก็มาเยอะจัง แล้วอยู่ข้างถนนน่ะ อยู่ข้างถนน ถ้าเดินไปอีกก็เจออีกค่ะ <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจมาดู มาเจอตอนที่เป็น เป็นดอกแก่ แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ยังมีดอกเหลืองๆปนให้เห็น รถเยอะ เออ มีคนเดินมาสองคน ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ จะเดินไปดูเห็ดไม่ไปแล้ว ทุกวันนี้แก่แล้วค่ะ ใจ ใจไม่สู้เหมือนเมื่อก่อน มาดูเห็นดอกไม้เหลืองนี่ก็ ก็ดีใจแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาชม สวัสดีค่ะ แสดงว่าพอดอกเหี่ยวจะมีใบเหมือนฟูจิโนโตะหรือเปล่า ฟูจิโนโตะหรือฟูจิโนโตะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยหลายกอเลยจะมีใบแบบนี้ เนี่ยค่ะ ไม่รู้นะคะ เดาเอาว่าเป็นใบเขาหรือเปล่า เพราะตอนเนี้ย เนี่ยค่ะ ใบแบบเนี้ย แบบนี้ รถก็เยอะ <laughs> ผักเสี้ยนก็เยอะค่ะ เก็บไปชิมก็ไม่กล้า ไหนลองเก็บไปชิมสิ อืม จะเก็บไปชิม โอ้ ก้อนนี้ก็สวยค่ะ เนี่ย สวยนะเนี่ยค่ะ โอ้ นี่ก็สวย หมาบ้านนั้นก็เห่าเห่า ไม่รู้เห่าใคร ลองเก็บ ลองเก็บไปชิมสักสองดอกสิ ว่ารสชาติเป็นยังไง ว่าใช่ใบของดอกเหลืองๆนี้นะคะ ตอนที่ยังไม่มีใบค่ะ ต้นจะไม่มีใบแบบเนี้ย พอดอกแก่ จนเป็นปุยแบบนั้นแล้วค่ะ น่าจะเป็นใบ ดูสิเนี่ยค่ะ เห็นได้ชัดเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย แล้วสังเกตมาหลาย มาหลายหย่อมแล้วค่ะ อันนี้ด้วย อีกหน่อยจะเกลื่อนเต็มขอบถนนเลยนะคะ ใบแบบเนี้ยค่ะ ใบจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น น่าจะใช่ โอ้ โหแกะต้นเนี้ย สวยจังเลย สวยมากค่ะ